มีเป็นคดีเป็นพันๆคดีแล้วนะครับที่สามารถใช้ข้อความแชทนะครับเป็น แทนการลงลายมือชื่อได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ไม่ต้องมีกระดาษนะครับ มีได้ยิ่งดีเนาะนะครับแต่ถ้า ให้ยืมเงินด้วยความ ยังไงล่ะสนิทใจคุ้นเคยกันไปแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าโอเคเขาน่าจะคืนเงินเราเนาะนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเขาไม่คืนนะครับแต่เอ๊ะมีข้อความแชทนะครับ ดูซิตรงตามองค์ประกอบอย่างที่ผมบอกไว้ไหมนะครับ อย่างแรกนะครับ ข้อความแชทนั้นนะครับต้องมีองค์ประกอบว่าเขา ขอกู้ยืมเงินเท่าไหร่ นะครับเขาจะคืนเมื่อไหร่ประมาณนี้เนาะ บอกให้เห็นว่าเช่น สวัสดี ขอยืมเงินหน่อยนะครับ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนจะคืนนะครับ แล้วเราโอนเงินนะครับพอเราโอนเงินเนี่ย เราต้องมีหมายเลขบัญชีของเขาเนาะอันนี้คืออย่างที่สองนะที่เราต้องมีนะคือหมายเลขบัญชีของผู้ผู้กู้นะครับ และอย่างที่สามก็คือตัวสลิปที่เราโอนไปซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็นรูปใช่ไหมครับเป็นรูปของธนาคารเนาะ แล้วก็จะบอกว่ายืมเงินเท่าไหร่ถ้าเป็นของธนาคารบางธนาคารอาจจะเป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับบอกจำนวนเงินที่โอนไปนะครับตรงนี้จะสามารถใช้เป็นหลักฐานฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลได้นะครับ